สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำพระสมเด็จปิลันทน์พิมพ์ซุ้มครอบแก้ว มาเป็นตัวอย่างในการเรียนรู้ดูพระไปด้วยกันนะครับ พระปิลันทน์นี้ สันนิษฐานว่าสร้างในราวปีพ.ศ. 2418 นะครับ พระสมเด็จปิลันทน์มีการสร้างไว้มากมายหลายพิมพ์นะครับ สีของเนื้อพระจะแบ่งออกเป็น2โซนนะครับ ก็คือเนื้อจะออกสีเขียวอมดำอมเทา กับเนื้อผงสีขาวออกเหลืองนะครับ แล้วก็ลักษณะของพระเนี่ยจะแบ่งออกเป็นบรรจุกรุและไม่บรรจุกุนะครับ องค์ที่ ลงกุส่วนใหญ่จะพบว่ามีคราบไขนะครับปกคลุมอยู่ทั่วองค์ และก็จะจับเป็นชั้นๆ บางจุดนี่ก็จะมีไขเกาะหนาเป็นนูนๆขึ้นมา ลักษณะแข็งมันและก็เหนียวคล้ายๆกับไขวัว เราจะดูได้ยังไงเหรอว่าไขวัวเป็นยังไง คือถ้าเพื่อนๆเคยกิน ต้มเครื่องในอะครับ เวลาต้มเครื่องในเขาเย็นใช่ไหมครับเขาก็จะเกิดไขขึ้นมา ไอ้คราบไขที่เกิดขึ้นน่ะ ไอ้นั่นแหละ มันคล้ายๆกับคราบไขที่ปรากฏอยู่บนองค์พระพุทธบาทปิลันทน์นี่แหละครับ จากข้อมูลในหนังสือคมชัดลึกนะครับ ที่ได้เขียนเอาไว้ว่า พระสมเด็จปิลันทน์ มีการแตกกรุเมื่อปี 2471 และก็มีการพบมากมายหลายแห่งนะครับ เราจะเห็นว่าพระที่มีเนื้อขาวเนี่ยก็มีคราบไขเกาะทั่วองค์เช่นเดียวกันกับพระที่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ การพบพระสมเด็จปิลันทน์นี้ มีบันทึกไว้ว่าพบเห็นอยู่ประมาณ 20 พิมพ์ มีลักษณะแบ่งเป็น2แบบก็คือแบบทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็แบบโค้งคล้ายซุ้มกอกำแพงเพชร พระสมเด็จปิลันทน์นี้นอกจากจะได้รับความนิยมเป็นพระหน่อเนื้อเชื้อวัดระฆังนะครับ และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นพระหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์นะครับ เพราะว่าสมเด็จพระพุทธบาทปิลันทน์เองก็มีชาติตระกูลเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับ หมายความว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่มีที่มาดี มี การสร้างดีและมีพิธีกรรมการปลุกเสกที่ดี วัดที่ออกนั้นก็เป็นวัดที่ดีนะครับ นับว่าเป็นองค์ประกอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ของพระองค์นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูองค์ต้นแบบด้วยกันนะครับ คือหลายๆคนนี้ก็ไม่รู้ว่า พระที่ตัวเองมีเนี่ย แท้ไม่แท้เก่าไม่เก่ายังไง ไอ้นี่แหละคือปัญหาทำให้เราเรียนรู้ดูพระไม่เป็น แล้วถ้าเราอยากจะดูเป็นเล่นพระได้ล่ะ เริ่มต้นยังไง เริ่มต้นก็หาพระต้นแบบเอามาเทียบเคียงนะครับอย่างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเรารู้ว่าเป็นเนื้อผงใบลานใช่ไหมครับเราก็ไปหาพระที่ราคาไม่แพงไงครับใช่ไหมที่สร้างจากวัสดุก็คือเป็นเนื้อผงผสมใบลานเนี่ยก็ไปไล่ดูว่าของที่เรารู้จักที่เราดูเป็นเนี่ยปีสร้างอะไรใช่ไหมเอามาเป็นต้นแบบแล้วก็มาเทียบเทียบเทียบดูการเปลี่ยนแปลง ดูซิว่า พระสมเด็จปิลันทน์องค์นี้เนี่ย ตามบันทึกบอกว่าสร้างราวปี 2418 ใช่ไหมครับ ก็ร้อยเท่าไหร่ปีแล้วล่ะใช่ไหม ก็เกือบ 150 ปีแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเรามีพระที่เรารู้ใช่ไหมเรารู้ว่าเนื้อผงใบลานเป็นอย่างไรเนื้อ พระอะไรล่ะใช่ไหมก็ไปหา มาเทียบดูและดูการเปลี่ยนแปลงดูคราบไขที่เกิดขึ้นบนพระแต่ละชนิดด้วยใช่ไหมอย่างที่เราเห็นองค์เนี้ยคราบไขแบบนี้แหละ นะคราบไขที่คุณเห็นตอนนี้น่ะนี่คือคราบไขของพระปิลันทน์แท้ๆที่เรียกว่าคราบไขวัวอย่างนั้นน่ะ มันเป็นเช่นนี้พอเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องดูให้จำใช่ไหมดูจำว่าคราบไขเนี่ยเขาก็จะมีการไล่โทนสีอย่างที่ผมเรียนให้เพื่อนๆทราบนะครับว่าการเล่นของเก่าเนี่ย เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนเห็นไหมครับว่าการไล่ ความซับซ้อนการเกิดที่ทับซ้อนนะมิติทับซ้อนของคราบไขที่เกิดขึ้นนะของเกิดใหม่มันก็จะสีอ่อนๆใช่ไหมของที่เกิดนานแล้วมันก็จะเข้มๆใช่ไหมครับแล้วก็มีการไล่โทนสีเห็นไหม นี่แหละ เปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนทับซ้อนและ3ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆดูไปและทีนี้อายุความเก่า ใช่ไหมเราดูเนื้อดูอายุความเก่าแล้วเราก็เทียบหลายๆคนเนี่ยไม่คิดที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ได้แต่ถาม แต่การถามเนี่ยมันทำให้คุณเสียเวลาชีวิตของคุณรู้ไหมเพราะถามไปแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างผมบอกว่านี่แหละคือคราบไขที่เกิดขึ้นบนพระปิลันทน์แต่คุณไม่รู้ว่าคราบไขนี่มันไขมันเป็นยังไงใช่ไหม คุณลองไปดูไขวัวไขไอ้ต้มเครื่องในอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะเวลาที่เขาเย็นน่ะเขาก็ขึ้นคราบไขมา แต่คุณดูว่า ไอการเกาะของไขที่เกิน100 ปีเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ